สำหรับการแบ่ง flight ใน Zuzu Cup นะครับเราจะไม่ได้ใช้ สามสิบหก System แบบปกตินะฮะเพราะว่าในส่วนตัวของพี่หมอเองเนี่ยมองว่าการแบ่ง สามสิบหก System อ่ะมันมีความเหลื่อมล้ำมาเล็กน้อยก็คือคุณสามารถวางแผนได้ครับว่าคุณอยากจะตกอยู่ใน flight A B หรือว่า C นะฮะเราก็เลยจะใช้วิธีการตัดอิงกลุ่มนั่นเองเหมือนตัดเกรดมหาลัยครับก็คือในบรรดานักกอล์ฟทั้งหมดนะครับแบ่งออกเป็น flight ชายกับ flight หญิงออกจากกันก่อนนะครับเสร็จแล้วเราจะเอา Gross Score ของทุกคนนะครับมาทำการเรียงอันดับหนึ่งถึงอันดับสุดท้ายก่อนแล้วก็เอามาตัดอิงกลุ่มนั่นเองอ่าเพื่อดูว่าเอ๊ะนักกอล์ฟส่วนใหญ่เราคะแนนไปในทางไหนนะครับถ้าสมมติในแมตช์นี้มีกลุ่มคนที่ตีเก่งมากๆมากองรวมกันอ้าวคนไม่เก่งทำยังไงมีที่อยู่แน่นอนครับเพราะว่าเราแบ่ง flight ออกมาถึงเจ็ด flight ด้วยกันนะครับอ่ะนั่นหมายความว่าการแบ่งช่วงคะแนนแต่ละ flight เนี่ยคะแนนแต่ละคนจะค่อนข้างเกาะกันมากๆอ่ะถ้าเกิดสมมุติว่ามีคนไม่เก่งมากองอยู่เยอะอ่ะเราอาจจะมีคู่แข่งเยอะในกลุ่ม flight ของเราด้านล่างอันนี้ก็เลยมองว่าทำให้เราวางแผนล่วงหน้าได้ยากขึ้นนะครับว่าเอ๊ะตัวเองจะไปตกอยู่ที่ flight ไหนกันแน่แล้วก็ทำให้รางวัลเนี่ยกระจายไปหาทั้งมือเก่าแล้วก็มือใหม่ได้ดีขึ้นกว่าเดิมด้วยครับเมื่อแบ่งกลุ่มเสร็จแล้วนะครับอ้าวอย่างนี้ที่หนึ่งของกลุ่มก็ชนะไปเลยหรือเปล่ายังไม่ใช่ครับผมเราจะมีการคิดคะแนนระบบใหม่ๆหนึ่งอย่างนะครับเรียกว่า Z-Score นะครับก็มาจาก Zuzu Cup เลยฮะ Zuzu Score นั่นเองครับเฮ้ยมันคิดอย่างไรเอาแค่ concept ก่อนยังไม่ต้องลงสูตรนะครับถ้าคุณตีหลุมที่ยากได้คะแนนดีคุณก็จะได้บวกคะแนนเยอะตามไปนะครับแต่ถ้าเกิดเราตีพลาดเกิดบวกเยอะขึ้นมาคะแนนจะติดลบน้อยๆครับแต่สำหรับหลุมไหนที่มันง่ายแสนจะง่ายซะเหลือเกินเราตีได้ดีคะแนนก็จะบวกน้อยแต่ถ้าเกิดตีพลาดขึ้นมาก็จะลบเยอะนั่นเองโดยความยากนะครับเราก็จะดูตาม เอช ซี พี หรือ Handicap ของหลุมนั่นเองครับผมอ่าแต่ละหลุมเขาก็จะมีป้ายปักบอกอยู่แล้วว่าหลุมนี้ Handicap เท่าไหร่เรื่องสูตรนะครับเดี๋ยวจะมีรูปประกอบอยู่ด้านล่างนะครับว่าเผื่อใครอยากจะรู้ว่าเอ๊ะคุณหมอคิดสูตรยังไงแล้วได้คะแนนเท่าไหร่ก็เดี๋ยวไปดูตามรูปไปเลยนะฮะแต่สำคัญก็คือดูง่ายๆครับถ้าตีได้ตั้งแต่พาร์ลงไปพาร์เบอร์ดี้อีเกิลอัลบาทอสนะครับคะแนนหลุมนั้นคุณได้แต้มบวกแน่นอนนะครับแต่ถ้าเกิดได้ตั้งแต่โบกี้เป็นต้นไปนะครับโบกี้ double bogey triple bogey ถึงบวกไปเท่าไหร่ก็ว่าไปคะแนนจะเป็นลบเสมออ่าดังนั้นไม่มีคะแนนศูนย์นะครับมีไม่บวกก็ลบแต่จะบวกมากบวกน้อยขึ้นอยู่กับ เอช ซี พี ของหลุมนั้นนะครับซึ่งหมอก็ทำการวิจัยเก็บข้อมูลมานะครับไม่ว่าจะเป็นแมตช์ของพวก All Thailand นะครับ แอล พี จี เอ หรือว่าระดับแข่งทัวร์นาเมนต์ทั่วไปนะครับได้ลองเอาข้อมูลเนี่ยมากรอกแฮนดิแคปดูแล้วก็ลองตัดอิงกลุ่มแบบนี้ดูนะครับพบว่าการแบ่งแบบนี้คะแนนในแต่ละกลุ่มค่อนข้างจะเกาะกันมากนะครับอาจจะเกาะกันแค่ประมาณ สี่ถึงห้า stroke เท่านั้นเองแต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือในกลุ่มของตัวเองเนี่ยที่คะแนนห่างกัน สี่ถึงห้า stroke กลับพบว่าบางคนแม้ stroke ตีจะแพ้เยอะอาจจะห่างห้าแต้มเลยกลับกลายเป็น Z-Score เนี่ยได้คะแนนมากกว่าแล้วก็เฉือนชนะได้เช่นกันนะครับอ่าทำให้แมตช์การเล่นของเรานะครับทำให้เรากล้าบุกมากขึ้นแล้วก็เล่น safe ในหลุมที่ง่ายนั่นเองครับผมก็หวังว่าการคิดคะแนนแบบใหม่นะครับจะเพิ่มโอกาสให้กับนักกอล์ฟทุกท่านนะครับได้ลุ้นรางวัลนั่นเอง